อันนี้เป็นพ่อผู้
พอพานวางตั้งเนี่ย พอพานนะ หัวออกนอกไง ผอผึ้งสิหัวเข้าใน
บ่ใช่
แต่นี่พอพาน พอพานสิหัวออกนอก
เอาหัวออกนอก จะหางสั้นคือกันเนาะ
เออ หางสั้นคือกัน บ่แม่น
พอผู้
พอผู้บ่
นี่ กินข้าวอยู่ก็เว้า ไป เออ ไป เจอแม่ฮ้างลูกหนึ่งนี่
ติดขนาดเลย
แม่ฮ้างลูกสามนี่
มีแต่ว่าเรื่องเสียบ
เขาต้องการที่กันตัวนั้น เพราะว่าเขาเคยผ่านมาเลย บ่ได้ออกกันโดนเนี่ย บ่ได้ออกกันโดนเนี่ย บ่ได้ออกกันโดนเนี่ย
เจอกันไปเว้ากันง่ายแล้ว
แม่ฮ้างลูกสามอะ
ตัวนี้มันยากบ่หั่นน่ะ
หลายระบบ
บ่คือบอกเดี๋ยวว่าเขาจีบแต่เด็กน้อยกว่า
มันอายกันเลย
อยู่โรงงานนั่นล่ะ โรงงานอายนะ
เมียเนี่ยเขาอยู่คำเดียว ขอสีเนี่ย เขาบอกว่าสิ
หลายระบบ
มันก็คือว่ามันโดนน่าเกลียดว่ะ อีหลีดิ
มันเกินไป
อีหลีดิ มันคือว่าเกินไปนะ เขาเลยบอกอยากบอกคำเนี่ย เขาเลยแบบปล่อยตามคันเราเขาคำ อีหลีดิ ผมเพิ่นว่าผู้หาลูกหาเมียมาเนี่ย
เมียเขาเห็นโรงงานเนี่ยเนาะ แต่ผู้ชายมันรอกินหลายหัวนี่ไหม นี่คือ โอ้ นี่แล้วคือกันเนาะ ไปซื้อถุงมาไว้แล้ว ซื้อถุงไว้เลยเนี่ย
ถุงข้าวเปียกบ่
เฮ้ย น้ำตาลเซเว่นนะ ซื้อมาไว้เลย ว่าแต่อยากว่าไว้ง่ายซะ ตอนอยากโตขึ้นไปอยู่ในห้องล่างไหม ห้องนอกเรียกกระดาษ
พูดเป็นเล่น
มาหาไงอยู่หันพึ่งไปเลย ไปบ่เล่ากันยังมากมาก
ใส่เหนียวเลย สว่าปามเนี่ย ออดจะยิงแก๊สเลย
ยางเข้าใจกันอย่างนี้นะ ใส่ถุง ฟาดกันแล้ว
โหดใช่ปะ
ฟาบ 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 ฟาบ
ข้างลังเลย
เป็ดดินน้ำ
ข้างลังเลยบ่
ข้างลังเลยอะ
บึ้มบึ้มเลย
จับปลาขึ้นลังหัว
โอ้ หลายระบบ
เอาว่าเออ เล่นแล้ว เล่นแล้ว ถุงหายไหม ออกมาถุงหาย โอ้ กูติดเสือเลยเจ้า โทรไปถามมันไปเลิกมันแล้ว โทรไปถามมัน
กูเลย
ถุงค่ายอยู่บนไหม โอ้ย ทิพย์ ถุงค่ายอยู่กับเขาไหม
คืออย่างครับ
โอ้โห ว่าแต่น้ำออกถอดเลย ไป ไปไม่เลยเนาะ เรื่องของมึง กูไปของกูแล้ว น้ำแตกแยกทางเนาะ ลงไปห้องน้ำพู้นแล้ว ไปล้าง โอ้ย เฮ้ย ถุงกูเหี่ยววะ ดู เหี้ย บ่มั่นใจตัวเองเลย กูลืมใส่ถุงบ่จักวะ
บ่แม่นซั่นดอก คือว่า
สุดท้ายหมู่มาถุงอยู่นำข่อยทิ้งว่า โอ้ ไอ้ชิบหาย เหี้ย
ครับ พัดลมเหรอ ฝุ่นเยอะนะ
ที่กูอยากอยู่ แบบมันมีผัวมันบอกเราไม่เลิกกับผัวมัน ผัวมันเฮ็ดงานอยู่ มันเฮ็ดงาน คนบ่ธรรมดาเนาะ หน้าตาใช้ได้เนาะ
เราต้องการสิ่งนี้
แต่คนหุ่น
บาดเซ็ก
มันเล่นโลคนในโรงงาน
ได้เบิดซุคน
บ่ โอ้ย บ้านนั้นบ่แล้ว บ้านสองเนี่ย สองคนหรือสามคน
ผู้ใดก็ได้เลย
ตัวได้บ่
บ้านนี้มา โอ้ ได้หลายเทื่อแล้ว
หลายกาดแท้
หลายรอบ
ไม่ใช่ธรรมดาตัวนี้ บ่ธรรมดาตัวนี้
คิดว่าตอนนั้นเรียนยาอยู่ มีผู้สาวอยู่ เขาเฮ็ดโอ การนั้นเขาเลิกเบิด คือว่ามันนอนข้างบน ตอนนั้นมีห้องพักอยู่ข้างบน อันนี้คุมเครื่องตอกขนมนะ เรื่องมัน เราเวลาต้องมีมันผู้เดียวต้องเข้าอาบน้ำ คนอื่นเขานอนหมดแล้วเนาะ ไปติดกล้องโทรศัพท์เลยอยู่ห้องน้ำ ห้องน้ำมันสิมีเปิดปิดอยู่ ไปติดนะ ติดเอาจอกระดาษมา
ติดไว้เฮ็ดหยัง
โทรศัพท์เนี่ย ไปจ่อรูกล้องโทรศัพท์นะ ขึ้นไปติด ติดเอาพลาสติกเทียนนี่ <laughs> คนบ่สังเกตบ่เห็น พอดีมันยังบ่เห็น ก้มควงอะ ติดแล้วก็ลงมาเบิ่งประมาณไหนประมาณไหน ถ่ายวิดีโอไว้ ลงมาว่านี่เห็น เอาลงมาเบิ่ง
เข้าท่า
เห็น เข้าท่า ขึ้นไปติดไว้บัด
ไว้สิมาเซิงมันน่ะบ่
บ่ได้ มันอยู่เดียวนี่ พื้นมันอยู่เดียวนี่ ยัง มันก็ยังอยู่อยู่
อยู่ไสล่ะ
อยู่โรงงานอ่ะ
เนี่ย อยู่ไกลบ่
แต่มันมีผู้บ่าวอยู่
อยู่ไกลบ่ โทรเด้
ไปติดสุดท้าย หมูยังมันเข้าอาบอยู่แล้ว เอาไปอาบเห็นเลยแล้ว เอาไปถอดเนาะ เอาไปแล้วมันอาบน้ำแล้ว เอาไปเอาลงมาเบิ่งแม่ เห็นเลยเหรอ ถอน
นมใหญ่บ่
นม โอ้ หัวนมยังสีชมพูอยู่ไหม ช่วงนั้นมันเพิ่งขึ้น สาวใหม่ 17 18 โอ้
มึงถ่ายวิดีโอดิ
โอ้
โอ้โห หลายระบบ โอ้ หลายระบบ
มันจะพอผามาแล้ว
ไปมึงเบิ่งเถอะ แต่ว่ามีอย่างเดียวบ่ได้ให้มันเบิ่งเท่านั้นน่ะ
มึงทำบ่
บ่ให้เจ้าของผู้หญิงที่มันเข้าไปหรอก บ่ให้มันเบิ่ง แล้วเวลามันย่างผ่านเฮ็ดงานเนี่ย
ตัวเป็นคนติดด้วยเหรอ
หลายระบบ
แล้วเวลามันย่างผ่านเฮ็ดงานเนี่ย โอ้ย นึกภาพใส่กับกล้องกับมันย่างผ่านเนี่ย
กูคบก็มีคนโรคจิตตัวนี่ก็ว่า
โอ้ย บ่อยากนึกภาพนะ เนี่ยเพิ่นก็เห็นเลยแหล้วเนาะ
ผู้โดยสาร
เราเห็นอยู่
สรีระเลยนี่ บ่
คนเนี่ยยัง โอ้ ผู้นี้จะเหมาะ จะเหมาะไหม ส่วนนั้นก็ยังว่าตัวเอง โอ้
มักแต่ว่าตะมอตะมออีกแล้ว คนยังอ่อนยังอ่อนแย่ๆ ดิ
มันยังไง สุดยอด
จินตนาการได้เห็นปะ โรคจิตกันดิ ไปติดในห้องน้ำ ยอดสุดยอดเลย เร็ว สวยเร็ว
สุดยอด ตอนน้องเรา
อยู่นี่ติดบ่เนี่ย ติดบ่เนี่ย
ไม่ดอก แกไปเบิ่งไปเนาะ หำกันสิเบิ่งกัน
เดี๋ยว
มีหม่องเบิ่งนะหำเนาะ
โรคจิตเนาะ ต้องเบิ่งกันเลยเมื่อกี้
โอ้ ตาย
ไปเบิ่งหำ
เอาลูกไปแดงไปขายก่อนนะ จะว่าแหละ ทางผู้สาวหลายบ่ เต็มบ่
ครับ โอ้ มื้อหน้าไปเยอะ มีคนเดียวออกมา
โรงงานที่ว่าของอีหน่อยนะ หน่อย
นั่นน่ะ ผู้สาวสี่ห้าคนเนาะ
เขาต้องไปเซเว่นนั่นเหรอ
ตะกี้นั่นแห้ง แต่ห้องแถวมันเต็มหมด อันนี้อยู่ไปมันจะมีห้องรวมในโรงงานนะ ชายโสด หญิงโสด นอนร่วมกัน เมื่อก่อนนะ
แบบไหนคือว่าชายโสดหญิงโสดคือนอนห้องเดียวกันเด้
ห้องเดียวกันแต่มันยาว
ผู้หญิงกับผู้ชายนอนนำกันเลย
ผู้หญิงกับผู้ชายนอนนำกัน
ห้องเดียวกันบ่
แต่ว่าคันก็มีแต่ทางนี้ผู้ชาย ครึ่งนี่มานี่ผู้ชาย แล้วครึ่งไปนั่นผู้หญิง
คือว่าชั้นนั่นเป็นของ คือว่าชั้นรวม
ชั้นรวมคนโสด เมื่อก่อนนะ
ผู้เมียต่างหาก
โอ้ ได้กันตั้งแต่ได้คู่ ได้ลูกไผมาโสด ได้ลูกได้เมียกันอยู่หั่นกันบักหลายคู่แหม แม่นบ่ คุยกันลงโตแล้วก็สิมีหยัง ลงไปห้องน้ำ นำกันอยู่ห้องน้ำ
หลาย
แล้วพอจะได้ก็โทรมาพ่อหาแม่ขอกัน ได้กัน โอ้ย อยู่หั่นจะหา ช่วงยามหนาวอยู่ เอามาถึง ไอ้คนดื้อเนาะ เมื่อก่อนเนี่ย งามแล้วเก่งไปแล้ว เก่งไปเก่งไป ผู้หญิงสองขอตรงกลาง นี่เข้ากลางเลย
เออ
เบียดโอ้ตอนนั้น ตลดหน่อยๆหน่อยเนาะเขานับถือ อายอายอายก็ตามว่ะ โอ้ยเอาอยู่ไหนเลยวะ
บ่ได้เพี้ยโอเคละ เกี่ยวเลยมั้ย โรงงานนั่นเลยดิ
ลูกเตะ ลูกเตะเกือบนี่ว่ะ
สู้อีมีสันบ่มีดอกเขาแยกกันดอก
เกือบเสียลูกเตะ
เขาแยกกันบ่สู้มัน